สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่พูลวิลล่าในเขาใหญ่ อยู่ในตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่องค่ะ พูลวิลล่าหลังนี้อยู่ในโครงการ The Forest นะคะ สำหรับพูลวิลล่าหลังนี้เป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัวในเขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบน่าอยู่มากๆนะคะ อยู่ในโครงการที่ปลอดภัยค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ทรงนอร์ดิกมีดาดฟ้าด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นดาดฟ้าชมวิว วิวด้านหนึ่งจะเป็นวิวเทือกเขาใหญ่ค่ะ ส่วนหน้าบ้านจะเป็นวิวภูเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นดาดฟ้าชมวิวค่ะ มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะคะ ปลอดภัย มีรปภ. 24 ชั่วโมง บรรยากาศน่าอยู่ค่ะ จากมุมนี้เราก็เห็นวิวเทือกเขาใหญ่นะคะ ส่วนหน้าบ้านเราก็จะเห็นวิวภูเขาค่ะ สระว่ายน้ำเรามีขนาด 4x9 เมตรนะคะ มีความยาวพอสมควรเลย จากสระว่ายน้ำเข้ามาตัวบ้านตรงนี้จะเป็นห้องโถงกว้างค่ะ และมีเพดานสูง ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งสบายนะคะ ภายในห้องโถงมีความกว้าง ด้านหน้าเราแบ่งโซนเป็นโซนนั่งเล่นร้องเพลงคาราโอเกะนะคะ ตรงกลางจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ด้านหลังจะเป็นครัวค่ะ ส่วนหลังสุดจะเป็นห้องเตรียมอาหารและเป็นห้องซักล้างนะคะ ด้านหลังก็ยังมีห้องแม่บ้านและพร้อมห้องน้ำ1ห้องค่ะ พูลวิลล่าหลังนี้ยังใหม่มากอายุเพียง2ปีค่ะ และเราก็เพิ่งเก็บสีภายในและภายนอกตัวบ้านไปเนื่องจากอยู่ในประกันของโครงการค่ะ มุมพักผ่อนโซนนี้เป็นโซนนั่งเล่นค่ะ มีเครื่องเสียงคาราโอเกะให้ด้วย ฝั่งซ้ายเป็นวิวสระว่ายน้ำ ด้านหน้าก็จะเป็นวิวภูเขาค่ะ บรรยากาศสวยงาม น่าพักผ่อน น่าเป็นบ้านพักตากอากาศมากเลยนะคะ ภายในห้องโถงด้านหลังจะมีห้องเชื่อมต่อกับห้องนอนและห้องน้ำนะคะ สำหรับพูลวิลล่าหลังนี้มีห้องนอนทั้งหมด3ห้อง และห้องน้ำอีก3ห้องค่ะ ด้านหลังจะมีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำอีก1ห้อง โซนซ้ายนี้จะเป็นห้องนอนทั้ง3ห้องนะคะ จะเห็นวิวสระว่ายน้ำ และวิวภูเขาด้านหน้าค่ะ สำหรับพูลวิลล่าในเขาใหญ่หลังนี้ อยู่บนโฉนดเนื้อที่ 179 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 290 ตารางเมตร เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ทั้งเฟอร์นิเจอร์และบ้านก็ยังดูใหม่มากๆ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำ พร้อมเฟอร์เจ้าของเสนอขายเพียง 11 ล้านเท่านั้นค่ะ ท่านที่สนใจจะซื้อเป็นบ้านพักตากอากาศส่วนตัว หรือจะซื้อไว้เพื่อการลงทุนสร้างรายได้เปิดเป็นพูลวิลล่าก็พร้อมทำได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องรอเวลาสร้างหรือรอเวลาตกแต่งนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นบ้านส่วนตัวก็หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ถ้าจะลงทุนสร้างรายได้ก็สามารถเปิดดำเนินการได้ทันทีเลยค่ะ เรามีแอดมินแนะนำให้ด้วยนะคะ พูลวิลล่าหลังนี้อยู่ในโครงการที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆค่ะ เป็นทำเลที่ดีมากๆในเขาใหญ่ค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวในเขาใหญ่ ใกล้ร้านอาหารและคาเฟ่หลายแห่งเลยค่ะ ใกล้สวนผักลุงฤทธิ์เพียง 4.2 กิโลเมตร ใกล้โรงแรมยูเขาใหญ่ 3.5 กิโลเมตร ใกล้อาสนะคาเฟ่ 3.2 กิโลเมตร เขาใหญ่คีรีธารทิพย์ 3 กิโลเมตรค่ะ ถ้ามาจากถนน 3052 หรือเส้นเขาใหญ่วังน้ำเขียวตรงคลองดินดำก็เพียง 7.5 กิโลเมตร หรือถ้ามาจากถนนธนรัตน์ตรงแยกหมูสีก็เพียง 10.5 กิโลเมตรค่ะ ไปจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็เพียง 19 กิโลเมตร ถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับบ้านพักตากอากาศหลังนี้เป็นพูลวิลล่าส่วนตัวที่ยังใหม่มากๆนะคะ อยู่บนโฉนดเนื้อที่ 179 ตารางวา ประมาณ 290 ตารางเมตรค่ะ เจ้าของเสนอขายเพียง 11 ล้านเท่านั้นนะคะ เป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ จะอยู่ส่วนตัว หรือจะเปิดเพื่อการลงทุนสร้างรายได้เป็นพูลวิลล่าก็ทำได้ทันทีค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดล่วงหน้ากับอนันตราที่ดินดีๆ เพื่อเข้าชมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ